ครับช่องครูเก่งลำเพลินโชว์ Official
ไปยังไปยัง
เอ่อ โอ้ยนั่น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 
ก่อนนี้ที่เราก่อน
บอกไปทัวร์แล้ว
ก่อน
คลิปที่สองนะครับ นี่ อันนี้อยู่โซนน้อง
โอ้ยกระทำให้มันอันเป็นตาเอ็นดู
แรบบิทน้องกลายตุยนะครับ
กี่เดียครับ อืม
เอา <laughs> โดนลุมค่ะ
อย่า มาจะให้
โดนลุมแล้วนะคะ
เอาตัวอื่นบ้างนะ
เออ
พี่ไม่เอาแล้ว
<laughs>
มีแล้วมีแล้ว
หิวน้ำ
น้องกัดแห้งเอิด
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
น้องกินให้ได้ <laughs>
พูดเดียว
เอากายุซื้อ
มาดิ
น้ำพูดเดียวมันไม่มีแล้ว
<laughs>
บ่กัดดอก
มันว่านี่เนาะมัน
เล็บยาวหรือเปล่า
น้ำคนด้วยกันสับปะละ
ครับไม่มีเลย
น้ำเดี๋ยวเนาะ
นู่นอยู่นู่น
มึงเนี่ยเรายืนยืนคอกินเนี่ย
เนี่ย
น่ารักอ่ะ
นั่นมันมองจัง
พี่จำไม่ได้หาลูกอ่ะ
โอ้ยพี่นกตัวนี้ก็น่ารักแท้เนี่ยสีนั่น
ไอกูนี่ไง
วายพร้อมนี่วายขอกินพร้อมนี่
เนี่ยเนี่ยสีน้ำตาลน่ะไอ้
แดงๆนี่เบิ่งเนี่ย
นะ
ถือน่ารัก
นั่นนั่นนั่นไปแล้ว
เอาอีกแค่ถาดไป
อ๋อขอบคุณครับ
หรือหรือว่ามี
เหมือนไหว้อยู่ตลอดเวลาเลย แต่ไม่ได้ไหว้นะขาเป็นอย่างนั้น
อืม อืม
เตงมานี่เตง มา up story เร็ว
เอาให้ด้วย
<laughs> ถือควนขาถือ
เล็บมันยาว
คุณยายก็มีคุณย่าก็มีความสุขนะครับ
เอออันนี้ อันนี้ผมไปนะ
คุณแม่ก็นั่งยืนหัว
กระต่ายก็อยากถ่ายรูปแบบนี้
ไม่เอา
ทำฟันกระต่ายสิ ทำฟันกระต่ายเหมือนตอนนั้นอะ <laughs>
ไปกันต่อ
ไปไปดูสัตว์
เบิ่งเบิ่งเหลียวเบิ่งเฮาน่ารักเนาะ
หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวมาใหม่ ไหนเดือนหน้า
เอา
คือเอาแบบ เป็นเลย
ไปหนูเปิดออกไป
มันอันนี้อ๋อมันอ๋อเนี่ย
คือหนูอัพคลิปอยู่นะ มันไม่มีสัญญาณ
ไปกันต่อค่ะ อันนี้เขาไม่ได้ให้เข้าใช่ไหม
ขนาดเดียวอันนี้ออกกำลังกายเนาะ ปัน
ให้พี่ซันขับค่ะ
ว่าได้เลยคลิปอันไม่ได้เลย
ต้องอัพทีละคลิป ให้มันเสร็จไปทีละคลิปก่อน อัพพร้อมกันมันก็ช้า
มันดึงกัน
เออ ต้องให้มันเสร็จทีละคลิป
แป๊บนึงพี่
อันนั้นคืออะไรอ่ะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ
มา มา
ฮะ
มาค่ะ
อ๋อ
นกยูงอ๋อไหนนั่นเหรอ
ตรงนั้นไง นั่นไง ตรงหน้าเรานะ
ไม่ไงล่ะ
<laughs>
แม่เสียงไหน
ตายเลย
อุ้ยมาตัวเล็กมาแค่
หรอ
โอ้ยมันเป็นหมาเขินแหะแพ้อะไร
แพ้
อาจจะมันยกสองขาน่ะ
แพะ แพะกะละเหรอแพะอย่างแพะแคะแพะกะละ
แพ้แค่ละ อืม
<coughs> อื่นไปทัวร์ ซูมได้ไหมนี่ ซูมได้
ได้
นี่ไง
ครับค่ะ
ตรงไหนที่มันเป็นสีเขียวๆนะ เวลาออกกล้องมันจะสวยมาก
แล้วคุณจะขาวด้วย
เนี่ยเห็นไหม ไม่เห็นขาวเลย
ต้องอัดไปค่ะ
ไปกันต่อนะครับ
ดูในกระจกเราอู้
อันนี้จะพาพ่อพ่อพ่อแม่แม่ไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นโซนนกโซนหยาง
อยากดูพวกสิงโตอ่ะ
หนูก็อยากดู
ลิงสูงโลตูแล้วมันรีมูใหม่อ่ะ
น่าจะรีโมอยู่นะ
<laughs> มีให้ขี่ม้าไหมคะจะให้น้องสาว
อุ้ยปคีเลือดใส่กระโปรง
เปลี่ยนกางเกง
นี่ไงตรงนี้มีขึ้นอยู่แต่ว่าเราจะไปต่อแล้วก็คืออัพไม่ได้เลย
มันอยู่ในป่าด้วย
หนูอิ่มแล้วค่ะ คุณแม่
คืออะไรคะคุณพี่
คุณแม่บอกแวะก่อนได้นะคะ หนูกินมาตั้งแต่ต้นทางค่ะ
เอ้ย
อันนี้คือ
กินกาแฟแล้วมันแฮดคอ
คืออะไร
คือโอ้ยสัตว์สัตว์นอนหมดเลย
จิ้งอะไรสักอย่าง
จิ้งจกเหรอคะ
นี่นี่ตัว
อ๋อไม่ใช่
เขาก็เนี่ยเห็นไหมเขาจะปล่อยอย่างเงี้ย
รีเบอร์คืออะไรคะพี่
เนี่ย
ลิงเธอ
เนี่ยเนี่ย
ลิงเทลีเมอร์
ไอตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อกวางชื่ออะไรเป็นอะไรอ่ะ
ลิงเทลีเมอร์
เขาเห็นเขาปล่อยตั้งแต่หน้าสวนสัตว์แล้วก็เดินอย่างเงี้ย
อันนั้นใช่กระทิงไหม
กระทิงมาทาดอร์
นี่เอา
<coughs> รู้จักกระทิงมาทาดอร์ไหม
เอามีของอัดด้วยนะพี่นุกลองให้แม่ขับ
โอ้เศร้าเศร้า
วันนี้
อุ้ยเขาว่าเขาไม่ใส่วะ
มันเป็นพันธุ์แบบนี้เขาไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
ขวามือเราคืออะไรอุ้ยนกยูงเลยนั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ชี้ไปเดี๋ยวจะอ่าน
ไม่ใช่ อัน อันนั้นอะ
นกยูงนั่นเห็นบ่นั่น
แพะ
ไม่ใช่
แพะภูเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เลียงนาโอ้ยเลียงผา
เลียงผาค่ะ
นั่นนกยูงนั่นขนนกยูงนั่น
เลียงผาที่มันปีนผาหรือเปล่า
เห็นบ่นกยูงน่ะ
มีกระรอกด้วยเห็นไหมนั่น ตรงนั้นนะคะกระรอกกระรอกเล็ก
แต่ว่าไม่เห็นเรียงพายเห็นแต่นกยูงอ่ะ
นั่นเด้ข้างบนน่ะนั่นน่ะเห็นปะ
โอ้ ยนกยูงสวยมาก
ไม่ไม่เห็นไหม
ไหน
นั่นไง
อ๋อนั่นเหรอ
พี่เห็นนกยูงไหม
แสดงว่าบินออกมาเห็นแล้วนั่นไง ดำๆพ่อไม่เห็นไหมครับ ว่าเห็นซ้ำนั่นเดนั่นเดนั่นเดนั่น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 แต่ว่ามัน
วันนี้เป้าหมายอ่ะมาถามแต่ละคนก่อน พี่อยากมาดูอะไร
เอานั่นไง นั่นเห็นไหมนกยูงอ่ะ <coughs>
วันนี้อยากมาดูสิงโตกับไทเกอร์
โอ้ยพี่แหดคอว่าอันกาแฟแหม่
พี่เก่งอยากมาดูอะไรวันเนี้ย
วันนี้เหรอคะ
อุ้ยโชว์อันนั้น
ก็ดูเรื่อยๆ ดู
แมวน้ำไหม
นี่เป็นคนที่
ใช่
อู้อยากดูแมวน้ำพี่
นี่เป็นคนที่ชอบดูดูเสือ
ต้อง ต้องเสือ
เพราะชอบเสือ
อยากเบิ่งอ่ะ
ไม่เอาควายแอฟริแอฟริกา
เราก็จะไม่ค่อยตื่นเต้นกับควายเท่าไหร่เพราะเราก็จะเห็นแบบว่า
กำลังสร้าง
ไม่ว่าจะพันธุ์อะไรมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน
พี่ขี่เร็วๆก่อนเดี๋ยวมันร้อน แดดโดนนะ
เขากำลังสร้างใหม่นะคะอุ้ยนี่นี่
น่าจะเป็นสวนสัตว์ที่ใหญ่
ไอ้ไอ้
ใหญ่มาก
เกือบจะที่สุดเลยไหม
อันนกยุงมันนะพี่คืออะไร
นกยูงแล้วก็อะไร
คือสินกยุงสมองแท้
ไม่นกยูงมันสามารถบินไปนู่นนี่นั่นได้ไงหนูเข้าใจไหม
ถ้าขี่ออกตามไม่ได้เลย
อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งนะคะ ขับนิ่มๆหน่อยค่ะคุณโซเฟอร์ คลิปกระตุกเวอร์เวียนหัวมาก
โอ้
อาร้านค้าก็มีทุกที่นะคะ
อันนี้น่าจะเป็นหมีแพนด้าหรือเปล่าเนี่ย
โบอยาก
หมีแพนด้าไม่น่าจะมีค่ะแต่ว่าหมีแพนด้าอะไรคะ
มีบอ เอามันไม่มีเหรอพี่
ไม่มีค่ะ
เอ้าแต่สวนสัตว์อุบลมีหรือเปล่าวะหมีแพนด้า
<coughs>
เออไอ้
อันนี้ช้างแอฟริกาอุ้ยอยากเบิ้งอยากเบิ้งอยากเบิ้งสร้าง
อุ้ยนั่นดิ มียีราฟป่ะนี่
อุ้ยพี่อยากดูที่มันไล่คนหรือเปล่า
เป็นเพราะว่าสี เป็นเพราะว่าสีดินหรือว่าสีอะไรอ่ะ
สีดิน
เออ นอนเกือกดินหรือเปล่านอนเกียกดิน
มีช้างอันหนึ่งอ่ะที่ใหญ่มากที่ใหญ่ทั้งยาวอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องยาว
ไม่สั่งหนึ่งที่อยู่ในคลิปแหม่
ทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นรอถือใจ
โอ้ยจังแม่นเนาะ จังแม่นรอถึงใจ
เดี๋ยวจะเจอลิขาอยู่ดีสุด
ไม่เป็นไรค่ะ เราร้องหลบอยู่
อุ้ยยีราฟด้วยนะคะอืมแต่ว่ามีเชือกเดียวเนาะอุ้ยไม่ใช่
มีละสอง
เขาเอ่ยเป็นเชือกหรือว่าโขงค่ะเป็นโขงอย่างคือ
โขงก็คือเป็นมาเป็นหลายๆค่ะ มาเป็นหลายๆตัว
<laughs>
ถ้ามาตัวเดียวก็คือเชือกค่ะ
อุ้ย
เนาะ
อาจจะอะไรจะอะไรขึ้นบ่
ที่อย่างไร
สร้าง
โอเคครับ อันนี้นะครับ มีจะไล่ทำไมเขาอยู่ในนั่นเขาเราไม่ได้ไปไอ้นี่เขา
ยินดีต้อนรับมานี่ไงตัวกินมด
มาถึงโซนช้างแล้วนะครับ นี่เห็นไหม
ตัวกินมด
อยู่ใส่ละตัวช้างพูดพูดพูดเห็นทหารหลังให้เขียดให้ผู้ใดเนาะแม่เอ้ยว่าหันหน้ามาแน่นอนพูดนะเขียดได้
ตัวกินหมดแล้ว
เฉิดแห้ง
นั่นเขียดเขียดลาย
เฉิดพอ
โอเคครับฝาก
พี่ขี่มันร้อน
ดูพี่เก่งคลิปที่สองด้วยนะครับ ขอบคุณคร
ใครไปร้องว่าไงัพี่สี
บ